เอายัง มา ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมา คุยกันเรื่องของการ <coughs> ติดตาม star นะครับในหนึ่ง loop วิธีการทำห้าสอน บี หนึ่ง เพื่อนใหม่นะครับจะมีอะไรวิธีการยังไงบ้างนะครับ เราได้คนใหม่เข้ามาหนึ่งคนนะครับ จากการพูด สิทธิประโยชน์ นะครับพูดสิทธิประโยชน์ intro มาแล้วนะครับ หรือสปอนเซอร์มาแล้วสปอนเซอร์ มาแล้วนะครับ เราก็จะได้คนเข้ามาหนึ่งคนนี่ก็คือเพื่อนใหม่หนึ่งคนที่เราเจอ นะครับเดี๋ยวเราจะไป ช้าๆเวลาเรามาเจอเพื่อนใหม่หนึ่งคนเนี่ยวิธีการที่เรารู้กันอยู่แล้วก็คือการทำห้าสอนนะครับตามสูตรที่เราเรียนกันมาทำห้าทำห้าสอนสามครั้ง นะครับเป็นโครงสร้างอยู่แล้วทำห้าสอนมันคงจะ ในโดยเนื้อหาเนี่ยมันคงสอนกันได้ไม่เสร็จภายในวันเดียวหรือครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามอาจจะมีซ้ำกันบ้างแต่มีการ reskill มีการตรวจทานกันนะครับ แล้วก็พาเข้าไปทำงานให้ได้ห้าเคส พาเขาทำนะครับ โอ เจ ที นะครับให้ได้ห้าเคสจนกว่าเขาจะเป็นนะครับแล้วก็ในระหว่างนั้นนะครับเราก็ติว นะครับ ห้า เอฟ กับ แอล ศูนย์ นะครับ นะครับ แอล ศูนย์ เนี่ยเขาก็จะรู้ในส่วนของความคุ้มค่า ของธุรกิจนี้ของ Legacy นะครับ มันต้องมันต้อง มันต้องสร้างให้เขาเห็นความคุ้มค่าก่อนนะครับสร้างให้เขาความเห็นความคุ้มค่านะครับส่วน ห้า เอฟ เนี่ยจะเริ่มขายของได้นะครับ แต่จริงๆใน ห้า เอฟ เนี่ยเอาสามตัวแรกก่อนเลย Fit Function นะครับ Flow นะครับ scope ให้อยู่สามตัวนี้ก่อนส่วน Follow กับ File เนี่ย ในช่วงแรกๆเนี่ย อาจจะยังยังไปไม่ถึงนั่นนะครับลูปตรงเนี้ยนะครับ ให้เขารู้ความคุ้มค่าทางธุรกิจนะครับให้เขารู้วิธีการทำธุรกิจ นะครับ เพราะนั้น เวลาจะติดตั้ง skill นะครับ ทำห้าสอนสามครั้งห้าเคสติวในระหว่างเนี้ยเราจะรู้แล้วว่าเพื่อนใหม่เนี่ยเขาจะเป็น star แบบไม่สถาปนาได้ยังไง เราต้องเข้าใจคำว่าสถาปนากับ star ก่อนนะครับเราต้องเข้าใจคำว่า star ที่แบบไม่สถาปนาก่อน คนที่จะเป็น star ได้ไม่ได้เดาแล้วก็ไม่ได้สถาปนานะครับอย่างน้อยๆเขาต้อง รับเงื่อนไข นัดแล้วอิดออดไหมเป็นเวลาไหมจัดเวลาได้ เราโทรไปนัดจัดเวลารับนัด จัดเวลาพาไปติวงาน จัดเวลามาเรียน จัดเวลาไปทำเคสทำได้ไม่อิดออดนะครับ แล้วสุดท้าย พอเริ่มเรียนมาเนี่ยเริ่มทำงานเนี่ยข้ามคำปฏิเสธเป็น อาจจะยังไม่เก่ง อาจจะหน่อมๆอยู่ อาจจะยังไม่ได้ แต่พอคุยกับเราแล้วข้ามได้ พอคุยกับเราแล้วเคลียร์ได้ อันเนี้ยถึงจะเรียกว่า star แบบไม่สถาปนา นะครับ เพราะฉะนั้นพอมาถึงจุดจุดจุดนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยคนคนเนี้ย หนึ่งมนุษย์คนเนี้ยที่เริ่มเป็น star นะครับ เราจะเริ่ม ติดตั้ง skill แอล หนึ่ง ก็คือเหมือนติดอาวุธเขานะครับ พอมาถึงจุดจุดเนี้ยติดตั้ง skill แอล หนึ่ง เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับ เราอาจจะเราจะแบ่ง scope ออกเป็นทีละสามเดือน สาม เดือน stage ที่หนึ่ง นะครับสามเดือน stage ที่หนึ่ง หก skill เบื้องต้นที่ต้องมี ไม่ต้องเร่งเร้านะครับ ไม่ต้องเร่งเร้า หก skill เบื้องต้นที่ต้องมีใน สาม เดือนแรก เพื่อจะเพาะบ่ม star ให้กลายเป็นซูเปอร์สตาร์ Why I Join เขามีไหม คมไหม เขาสามารถเอา Why I Join ตัวเองไปพูด กับคนอื่นแล้วคนอื่นเคลิ้มตามคนอื่นเห็นด้วยว่าเขาทำทำไม หรือตัวเขาเองเนี่ยใช้ Why I Join ตัวเนี้ยตัดข้อกังวลในใจตัวเองเพื่อจะทำธุรกิจต่อเนื่องยาวๆได้หรือไม่ สาม โปรโมท นะครับ ตลาดโซเชียล นะครับ Why แฟ้ม สี่ Why ในแฟ้ม ซี สอนให้เป็นนะครับทำห้าบทบาทระหว่างทำเคส นะครับ บี ที ซี Reborn โภชนาการ จะเยอะนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แต่หก skill เนี้ยใช้เวลาประมาณ สาม เดือนเนี่ย ค่อยๆเรียน ค่อยๆเรียงร้อยไปเนี่ย ถือว่าทำทัน แต่ถ้าดูให้ดีรู้ลึกๆเนี่ยสำหรับคนใหม่เนี่ย Why I Join สาม โปรโมท ทำไมต้องหรือว่า Network สาม ส่วนเนี้ยเขาสามารถทำได้ตั้งแต่สัปดาห์ที่หนึ่งนะครับ seven day seven day post สิบสี่ day challenge นะครับ อยู่ในนี้ โปรโมท เมื่อเขาเริ่มได้เจอ เริ่มได้ทำ ทำห้าเคสแบบที่เราพาไปทำเนี่ยนะครับ สาม พี โดยเฉพาะการโปรโมทโค้ดนะครับ เป็นสิ่งสำคัญ หลังจากนั้นมันจะต่อเนื่องได้เอง โปรโมทโค้ดนะครับ โปรโมทรอบ Academy นะครับ สี่ วาย ในแฟ้มซีดตรงเนี้ยต้องให้ตั้งแต่วันแรก ต้องค่อยๆคุยนะครับ ห้า บทบาททำเป็นหรือไม่นะครับ ช่วยเราทำงานได้หรือไม่ เรียนรู้ได้หรือไม่นะครับ สุดท้ายคงยังไม่ได้ขาย Reborn ได้เป็น แต่นะครับ แต่ basic ของการรู้ Reborn และโภชนาการ จะต้องมาตั้งแต่ สาม เดือนแรกเนี่ย สาม เดือนแรกจริงๆ ถ้าเป็นแบบนี้ได้เนี่ย ถ้าครบตามเนี่ยที่สุดแล้ว จริงๆจะเริ่มเป็นซูเปอร์สตาร์ได้แล้ว นะครับ ทีนี้พอ สาม เดือนถัดมา สาม เดือนหลัง บ่มเพาะเนี่ย สามเดือนสามเดือนเนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งปีแต่เขียน skill แบบนี้ออกมาให้ได้สามเดือนแรกเนี่ยสร้างความมั่นใจ นะครับใส่เข้าไป สร้างความมั่นใจสร้าง ความเข้มแข็งสร้างแนวคิดฝันต้องเข้มแข็งสามเดือนเนี่ยฝันต้องเข้มแข็งสุดๆทีนี้พอฝันเข้มแข็งเขาอยู่ได้เขายอมรับเงื่อนไขเขาจัดเวลาข้ามปฏิเสธได้เป็นสามเดือนหลังติด skill ครับ เป็น skill ฝึกฝน เบื้องต้นมาฝึกฝน ฝึกอะไรบ้าง จากแฟ้มมา ใช้แฟ้มเป็นตรงเนี้ยไม่ต้องละ advance ขึ้นไปเขียนแปดนาทีได้กระดาษแผ่นเดียว อธิบายเบื้องต้นได้สปอนสั้นได้ สามารถขายตัวเองในรูปแบบของการพูดแฟ้มได้โดยไม่ต้องเปิดแฟ้ม นะครับ ตอบข้อโต้แย้งเป็น นะครับคงยังไม่มีใครตอบข้อโต้แย้งได้ในสามเดือนแรกหรือถึงมีได้ก็อาจจะยังไม่คล่องแต่รอบเนี้ยตอบข้อโต้แย้งเป็นตอบทั้งข้อโต้แย้งที่โดนถามและข้อโต้แย้งในตัวเองก็ต้องคลายออกให้หมดด้วย นั่นคือเข้าสามเดือน หลังนะครับ คัมภีร์รายชื่อ อันนี้สำคัญ เดี๋ยวกำลังจะกลับมาพูดอีกทีนะครับ อันนี้ต้องทำเป็นและต้องส่งได้ด้วยไม่ใช่ทำแล้วก็เก็บไว้เองนะครับ ปิดรีบอลเองได้ เริ่มจะได้ตังค์แล้ว ต้องทำเป็นเรียนมาแล้วต้องปิดได้นะครับเรียนมาแล้วต้องปิดได้ เขียน ห้า เอฟ ได้เขียนและเข้าใจว่า loop ห้า เอฟ คืออะไร นะครับแล้วก็สำคัญที่สุดนอกจากการฝึกฝนยังมีเรื่องของการสี่มิติเป้าหมายสี่มิติ เพื่อเอาตัวเองให้อยู่แล้วก็ถ่ายทอดเริ่มถ่ายทอดลงสู่องค์กรได้เพราะว่าเข้ามาในลูปเข้าเดือนที่หกเขาต้องมีคนเริ่มมีคนตามมาแล้วจะกลับมาพูดเรื่องคัมภีร์รายชื่อหรือสาม สอง หนึ่งตรงนี้นิดนึงหลังจากที่เราบอกว่าเราต้องทำผ่านเขาห้าเคส การมีคัมภีร์รายชื่อนี่คือการฝึกให้ทำให้เป็นและส่งโค้ดให้ได้ แต่ถามว่าคัมภีร์รายชื่อสามารถบูรณาการมาใช้ มาใส่ไว้ตั้งแต่สามเดือนแรกได้ไหมได้เพราะถ้าไม่มีชื่อ นะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะพาเขาทำแต่ช่วงนี้เวลาเขาส่งชื่อมาหรือเวลาเราพาเขาวิเคราะห์รายชื่อให้เขาแตกรายชื่อเนี่ย มันต้องเกิดและอยู่กับในหูในสายตาเราเสมอในสามเดือนที่หนึ่งนะครับไม่ไม่จำเป็นต้องรอว่าเฮ้ยยังไม่ถึงเดือนที่สามเดือนที่สี่เลยเลย list รายชื่อมาหรือยังไม่มีรายชื่อทำงานกับใครจะเกิดห้าเคสได้ไงนะครับเพราะฉะนั้น นี่คือ scope และ skill ในการ บูรณาการในการสังเคราะห์ออกไปแล้วว่ามันควรจะเป็น step นี้แต่คนที่เป็นโค้ชเองเนี่ยก็สามารถที่จะโยกย้ายหรือผสมผสานให้เกิดความกลมกล่อมในการ โอ เจ ที คนใหม่เพื่อเป็น star และการติดตั้ง skill ในแต่ละคนสามารถที่จะสลับกันได้โดยไม่ต้องรอเวลานะครับแต่เพียงแต่ว่าอันเนี้ยคือการทำประเมินค่าแล้วกลมกล่อมที่สุดอีกเรื่องหนึ่ง นะครับโดยเฉพาะ เพื่อนใหม่ การ เอ เอ อาร์ เชื่อว่าเขาต้องเริ่มมีคนมาตั้งแต่เราพาเขาทำห้าเคสผ่านไปหกเดือนให้เขา เอ อาร์ สี่ทบให้เป็น นะครับสอนเขาให้ได้นะครับโทรหาใครสี่คนพับหน้ากระดาษมานะครับอันเนี้ยเราลงรายละเอียดกันอีกทีแล้วท้ายที่สุดเขาต้องรู้ว่าสี่อย่างที่เขาต้องทำ นะครับในฐานะ ที่มาทำธุรกิจนี้นะครับตื่นเช้ามาทำอะไรบ้างสาม สอง หนึ่งตามเคสนะครับฟังสื่อ เอ อาร์ กับโค้ชนั้นเขาต้องรู้นะครับสี่อย่างที่ต้องทำ เพราะนั้น ในสามเดือนเนี้ย ตลอดระยะเวลาสามเดือนในเฟสที่หนึ่ง อย่างแรกฝันเขาต้องแข็งครับ ฝันเขาต้องเข้มแข็งไม่ต้องไม่ใช่แข็งฝันเขาต้องเข้มแข็ง นะครับฝันเขาต้องเข้มแข็งเขาต้องพร้อมที่จะยืนหยัดอยู่ยาวๆต้องเข้าใจในบริบทไม่ใช่ว่าสามเดือนแป๊กอีกสามเดือนหลังไม่ได้สอนเลยแน่นอนนะครับเพราะนั้นเน้นสามเดือนให้เข้มแข็งอยู่ในหูในตานะครับให้เขารู้วิธีการแล้ววิธีการที่จะให้เขารู้ว่าฝันเข้มแข็งคืออะไร เราทำอยู่ในบทบาทของหน้าที่ของสี่ทำครับ ทำให้ มีรายได้สามเดือนแรกนี่แหละเป็นอะไรที่ต้องเห็นภาพที่สุด ทำให้มีแนวคิด เขาจะได้อยู่ อย่างถูกต้องในธุรกิจเครือข่ายนี้นะครับทำให้มีเวที นะครับเขาจะได้รับการยอมรับ นะครับเขาจะรู้ว่าเขาทำได้แล้วเริ่มทำได้แล้วมีการยอมรับได้รับเสียงปรบมือได้รับคำชื่นชมนะครับแล้วก็ทำให้ มีคนตามมา ตรงเนี้ยได้รับการยอมรับและอันเนี้ยเขาจะได้เริ่มฝึกเป็นโค้ช ไม่ใช่ว่าให้เขาชวนคนมาอย่างเดียวแต่เราต้องทำให้ทำให้เขาเกิดรายได้ทำให้เขามีแนวคิดก็จากเราทำให้เขามีเวที เราก็ปั้นดาวขึ้นไปซะทำให้เขามีคนตามมาก็ต้องสอนวิธีการตามห้าค้นหาแทรกลงไปในตรงไหนก็ได้หรือจะเริ่มแทรกเบื้องต้น ห้าค้นหาเบื้องต้นคือเริ่ม list รายชื่อพวกนี้ก็บวก Y Network เข้าไป ให้แข็งแข็ง Y Network เข้าไปในทุก step นะครับ Y Network เข้าไปในทุก step ให้แข็งแข็ง ให้เขาเข้าใจนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปไม่ว่าจะเป็นหนังสือ เพราะฉะนั้นนี่คือ loop การสร้าง star โดยไม่ได้สถาปนาแล้วก็เขาจะมีฝันที่เข้มแข็งแล้วก็มี skill ที่มั่นคงเข้มแข็งพร้อมที่จะเป็น star ของพวกเราทำให้เสร็จตั้งแต่ตอนแรกทำให้เสร็จตั้งแต่ basic แบบนี้ แล้วหกเดือนเนี่ยจะเป็นหกเดือนที่เรามี star ที่เข้มแข็งและสามารถทำงานได้เองอย่างที่เราหวังและเป็น star ในทีมเราจริงๆขอบคุณครับ